หุ้นโรงไฟฟ้า GPSC เป็นยังไงบ้างในปี สองพันยี่สิบห้า เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับ คลิปนี้เนี่ยไม่ใช่แนะนำการลงทุนนะครับ เล่าให้ฟังเพื่อเป็นกรณีศึกษาเท่านั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มจากมุมมองของเทคนิคก่อนครับผม เทคนิคของตัว GPSC ครับผม ร่วงแรงแรงนะครับ คุณผู้ชมนู่นอะ ในปี สองพันยี่สิบสอง นี่คือจาก แปดสิบ เก้าสิบ นะครับผม ตอนนี้เหลือ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า ครับผม หลุด โลตัวนี้ครับผม ตั้งแต่ปี สองพัน นะครับ สิบเจ็ด นะครับ หลุดลงมาเรียบร้อยแล้วครับผม ต่ำกว่าโควิดรอบแรกอีกนะครับ ภาพรวมนะครับของ Time Frame มันนะครับ แล้วก็ Week เนี่ยยังคงอยู่ฝั่งลง ลงแบบไม่มีพื้น ลงแบบเต็ม steam ผมสัญญาณกลับตัวยังไม่มีการกลับตัวแต่อย่างใด เบื้องต้นครับคุณผู้ชมนะครับ พอฝั่งเนี้ยมันเป็น ภาพของขาลงใช่ไหมครับผมนะครับ ภาพที่ใกล้สุดที่เราดูได้ก็คือภาพประมาณนี้ครับ นะครับ ถ้าเกิดว่าเขายังคงไม่สามารถทะลุไอตัว high นี้ได้ครับผม แล้วทำ pattern แบบเนี้ยเขาก็จะยังคงกลับตัวไม่ได้ เพราะฉะนั้นครับผมตอนนี้มุมมองของการเทรดคือถ้าเกิดว่าเป็นระบบเทรดของผมใช่ไหมครับ ผมก็จะไม่เทรดเลยเพราะว่า ภาพรวมมันยังคงเป็นขาลงอยู่นะครับ แล้วภาพของเทคนิคอ่ะ เป็นยังไงบ้างนะครับ ภาพของเทคนิคตอนนี้นะครับ ถ้าว่ากันตามตรงก็คือ ไม่ ดีเลยเพราะ ลงแบบหนักๆจริงๆ มุมมองของพื้นฐานล่ะนะครับ มุมมองของพื้นฐานครับคุณผู้ชมนะครับ งบการเงินสั้นๆครับ งบการเงินสั้นๆ ภาพรวมครับผมรายได้เนี่ยยังคงเต็มทุกช่องแต่นะครับคุณผู้ชม อันนี้งบปี อันนี้คืองบ เก้า เดือนนะครับ ก็ห่างกันเยอะประมาณหนึ่งครับผมประมาณสัก สองหมื่น กว่าล้านนะครับ ก็คืออ่าหก หกหมื่นเก้าเนี่ยตีเป็น เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่น ไป เก้าหมื่น เนี่ยนั่นหมายความว่ารายได้ของไตรมาสสุดท้าย หรือว่างบปีเนี่ยก็ต้องเป็นประมาณสัก สองหมื่น ล้านถึงจะเท่าเดิมนะครับ อ่ะทีนี้ รายได้เต็มทุกช่องแต่ drop ลงครับผม แล้วก็กำไรสุทธินะครับ ก็จากที่เคย เจ็ดพันสามร้อย เนาะเหลือ แปดร้อย นะครับ เก้าสิบเอ็ด ณ ปี หกห้า นะครับ สามพันหกร้อย แล้วก็ล่าสุด สามพัน นะครับ ก็เหลืออีก หกร้อย เราดูครับผมว่าจบปีจะถึงหรือเปล่านะครับ ภาพรวมของกำไรต่อหุ้นก็มีแนวโน้มที่จะ drop ลงเรื่อยๆครับผม ที่สำคัญไปกว่านั้นครับผมยอดขายเนี่ยประมาณนะครับ รายได้เนี่ยประมาณสัก แปดเก้าหมื่น อะ แต่ว่า กำไรเหลือแค่ สามพัน แสดงว่าธุรกิจเนี้ยกำไรค่อนข้างที่จะบางนะครับ เพราะว่าเน็ตเนี่ยหรือว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ประมาณสัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มที่นะครับ พี อี นะครับก็จากนะครับสามสิบกว่าเนาะเหลือประมาณยี่สิบเอ็ดแหละนะครับ พี บี วี เหลือ ศูนย์จุดเจ็ด แล้ว นั่นหมายความว่าในมุมมองของพื้นฐานเนี่ยเริ่มถูกลงมาแล้วนะครับแต่ดอกจันไว้นิดนึงครับคุณผู้ชม ในขณะที่พื้นฐานถูกแต่ว่ามุมมองของเทคนิคหรือว่ากราฟเนี่ยยังคงเป็นฝั่งลงแบบนี้ครับผม ถูกเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันลงไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเป็นขาลงเนี่ยมันก็ลงต่อไปได้เรื่อยๆนะครับอันนี้คืออยากดอกจันไว้นิดนึงนะครับปันผลเนี่ยมีแค่ สองเปอร์เซ็นต์ นิดๆนะครับสำหรับ gpsc นะครับอ่ะนี่คือตารางปันผลครับว่าปันผลยังไงบ้างนะครับปันผลรอบกุมภาแล้วก็รอบกันยานะครับส่วนหน้าตาของธุรกิจ gpsc ก็จะเป็นพวกโรงไฟฟ้าทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็น โรงไฟฟ้านะครับ แบบพวกใช้ก๊าซในการผลิตใช้ถ่านหินในการผลิตแล้วก็มี โรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนแบบโซลาร์เซลล์แบบนี้นะครับแล้วก็มีพลังงานน้ำด้วยนะประมาณนี้ครับผมอ่าอันนี้คือหน้าตาของ gpsc ครับผมว่าเขาขายอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วก็อ่ะ เก้าเดือนชนเก้าเดือนเป็นไงบ้างครับผมนะครับรายได้เนี่ยนะครับ เจ็ดหมื่นเอ็ด นะครับบวก นะครับ เจ็ดหมื่นเก้า ก็จะเป็น เจ็ดหมื่นสองพัน นะครับ ตรงนี้เนี่ย เจ็ดหมื่นสองพัน กับ หกหมื่นเก้าพัน รายได้เนี่ย drop ลงนะครับแล้วก็ ภาพรวมนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยกำไรก็จาก สามพันสองร้อย เนี่ยเหลือ สามพัน ถ้วนนะครับ อี พี เอส ก็ลงต่ำตามนี้นะครับผมแล้ว อ่ะ เรื่องที่จะสรุปให้เพิ่มเติมกับผมจากรายงานนะครับของ ฝ่ายจัดการนะครับล่าสุดครับผมอ่ะเอา ไตรมาสสามปีหกหกชนไตรมาสสามปีหกเจ็ดก่อนนะครับ ในส่วนของ ไตรมาส สาม ชนไตรมาสสามนะครับก็กำไรเนี่ย drop ลง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือจากปีหกหกเนี่ย ไตรมาสสามนะครับเทียบกับปีหกเจ็ดไตรมาสสามครับผมกำไรตก สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้ว ทำไมอ่ะกำไรมันลดลงเยอะขนาดนั้นไอ้ตัว Q on Q เนี่ยนะครับเพราะว่านะครับ ในปีหกเจ็ดเนี่ยครับผมแม้ว่า รายได้อ่ะเขาอ่ะ drop ลงนิดหน่อยครับผมรายได้ drop ลงแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับผมรายได้ drop drop สิบสองนะครับแต่กำไรอ่ะ drop สี่สิบหก ทำไมอ่ะเพราะว่า ต้นทุน การขายอ่ะเพิ่มขึ้นครับผม ต้นทุนเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ รายได้ลดลงแค่สิบสองแต่สุดท้ายเนี่ยพอเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเนี่ยมันก็เลยทำให้ ในส่วนของตัวกำไร drop ลง ต้นทุนก๊าซธรรมชาติก็สูงขึ้น ต้นทุนถ่านหินก็เพิ่มขึ้น ตามดัชนีโลกนะครับ แล้วก็มีการซ่อมบำรุงโรงไฟฟ้า Glow พี พี ด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับผม ไม่หนำซ้ำคุณผู้ชมนะครับหนำซ้ำเนี่ยยังขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนอีก สองร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท ก็คือบาทแข็งขึ้นครับผมจาก สามสิบเจ็ด เนี่ย ต่อหนึ่งดอลลาร์ใช่ไหมตอนนี้เหลือ สามสิบสอง ต่อหนึ่งดอลลาร์นะครับ แล้วก็ภาษีเพิ่มขึ้นด้วย นี่คือเหตุผลของผมว่าทำไม ถ้าเป็น Q on Q อะครับผม คิว สาม ชน คิว สาม เนี่ยมันถึงลดได้ขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ เก้า เดือนล่ะเป็นไงบ้างผม ภาคของ เก้า เดือนชน เก้า เดือนเนี่ยก็ตัวเลขที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับไอเนี่ยไอ สามพันสองร้อย กับอ่า สามศูนย์หกสอง สามศูนย์หกสาม เนี่ยมันจะประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับคุณผู้ชมนะครับกำไรสุทธิลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนรายได้นะครับ อ่าสาม ไตรมาสก็คือ เก้า เดือนชน เก้า เดือนเนี่ยลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับภาพรวมก็คือยังคง drop ลงอยู่นะภาพ เก้า เดือนชน เก้า เดือน เดี๋ยวเราดูครับผมว่าทำไม งบปีครับผมงบปีเนี่ยเขาจะเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็เรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนแล้วก็เรื่องต้นทุนที่สูงขึ้นนะครับ เรียกว่าข้อสังเกตแล้วกันครับคุณผู้ชม ข้อสังเกตของตัว gpsc เนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของเรื่องค่า maintenance โรงไฟฟ้า หรือว่าต้นทุนต่างๆนะครับ ว่าธรรมชาติของธุรกิจเนี้ยนะครับ ต้นทุนของเขาจะสูง ก็คือทั้งต้นทุนในการผลิตแล้วก็ต้นทุนในการ maintenance เนี่ยก็สูงพอสมควรนะครับ ก็อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับผม ภาพรวมของ gpsc ที่อัปเดตให้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวรอดูงบปีครับผมว่าพอเต็มปีแล้วเนี่ยมันจะขึ้นด้วยหรือเปล่านะครับ อีกหนึ่งปัจจัยนะครับ คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมหุ้นไทยเนี่ย ผลประกอบการก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรขนาดนั้น หรือว่าผลประกอบการก็ไม่ได้ตกแย่เวอร์อะไรขนาดนั้น แล้วทำไมกราฟมันลงแบบนี้ครับผู้ชม ต้องเข้าใจธรรมชาติครับผมว่าหุ้นไทยที่เราลงทุนกันอยู่ครับผม หมายถึงว่าสภาวะปกติของหุ้นไทยอ่ะ มันแพงกว่าปกติ ก็คือสภาวะที่แบบว่ามันไม่ได้มีวิกฤตมันไปเรื่อยๆแบบเนี้ยคือหุ้นไทยถูกเทรดแพงกว่าปกติที่มันควรจะเป็นอยู่แล้ว และทีเนี้ย เมื่อ มันไหลลงมาเนี่ยครับผมมันก็กลับเข้าสู่พื้นฐานของมัน คือสมมติว่าพื้นฐานของมันปกติมันควรจะอยู่แถวนี้ใช่ไหมแต่ว่าหุ้นไทยเนี่ยมันถูกเทรดแพงเกินไป มันก็เลยทำให้ราคาเนี่ยมันลงได้เยอะนั่นเอง นะครับก็นี่เป็นเหตุผลครับผมว่าทำไมมันถึงลงได้เยอะๆไอ้หุ้นทุกตัวในประเทศไทยครับผมส่วนใหญ่อะมันถูกเทรดแพงกว่าพื้นฐานไปมากๆที่ควรจะเป็นอยู่แล้ว การที่มันลงมาเนี่ย คำถามไม่ใช่ว่าทำไมมันถึงลงได้เยอะ เพราะว่า คำถามคือ คนส่วนใหญ่ขึ้นไปเล่นอะไรกับตรงนั้นมากกว่า นะครับ คือสิ่งที่มันควรจะเป็นอ่ะ หุ้นไทยทั้งหลายแหละมันควรอยู่โซนล่างอยู่แล้วนะครับ ก็ นี่เป็นเหตุผลครับผมว่าทำไมมันถึงลงได้เยอะ เพราะมันถูกเทรดแพง กว่าพื้นฐานมากๆในสภาวะปกตินั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม